มากลับมาช่วงสุดท้ายกับ What's New คุณผู้ชมคะไปกันที่กระบี่คุณไพศาลช่วงนี้
ครับ
ใครๆก็ไปอันดามันโดยเฉพาะกระบี่
ต้องบอกว่าฝั่งอันดามันนาทีนี้เนี่ยขึ้นหม้อจริงๆคุณเก๋
เนื้อหอม
ครับเพราะว่าเป็นช่วง high season เป็นฤดูการท่องเที่ยวของฝั่งอันดามันเพราะว่าอ่าวไทยบ้านเราหน้าฝนมาแล้ว
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ที่กระบี่คุณผู้ชมคะเมื่อวันสองวันที่ผ่านมา ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสเยือนเมืองกระบี่ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสไปดูเรื่องของความพร้อมของการเปิดบ้านเปิดเมืองที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่นนี้ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป
ครับ ครับ ใช่เป็นงานที่ใช้ชื่อว่าเบิกฟ้าอันดามันจริงๆแล้วพอจะเข้าสู่ช่วง high season เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมที่เรียกว่าเบิกฟ้าอันดามันเนี่ยต่อเนื่องทุกปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปีนี้ก็เช่นเดียวกันเราส่งผู้สื่อข่าว VOS News ของเราครับลงพื้นที่ไปร่วมงานเบิกฟ้าอันดามันที่กระบี่เลยคุณเก๋
บรรยากาศที่เห็นนะคะเป็นบริเวณลานประติมากรรม ปูยักษ์ปูดำยักษ์นั่นแหละค่ะ
ปูดำ นะ ถูกต้องครับคุณเก๋อยู่ที่บริเวณปากน้ำหน้าเมืองกระบี่ครับแขกเรือมากมายทั้งไทยและเทศต้องบอกว่านี่คือสัญญาณที่เขาเตรียมตัดริบบิ้นต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศครับนี่คือพ่อเมืองจังหวัดกระบี่ครับคุณประสิทธิ์โอสถานนท์ก็มานั่งพูดมานั่งให้คำมั่นสัญญาว่าปีนี้จะมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดกระบี่มากมายแน่นอนครับคุณเก๋
ค่ะ ผู้ว่าก็เซลเลยนะคะ บอกว่ากระบี่นี่ถือว่ามีความพร้อมอย่างมาก โดยเฉพาะศักยภาพเรื่องของการเป็นเมืองท่องเที่ยว ชายฝั่งทะเลอันดามันค่ะ
ครับ
ซึ่งท่านผู้ว่าก็บอกนะคะว่าตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่จังหวัดกระบี่เราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ
ครับ
แล้วที่สำคัญแต่ละปีจังหวัดกระบี่มีตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปพักผ่อนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกปีด้วย
ถือว่าแนวโน้มการท่องเที่ยวเติบโตอย่างต่อเนื่องและคุณผู้ชมดูนะฮะนี่คือบรรดาทัพสื่อมวลชนหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยเขามาเหมือนกับประกาศความพร้อมร่วมกันคุณเก๋ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นเลย
ค่ะ มีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่คุณผู้ชมคะ
ครับ ครับ
ที่พูดถึงความพร้อมแล้วก็จุดเด่นของเมืองกระบี่ มาฝากคุณผู้ชมบ้านเราไปฟังกันดูค่ะ
ไปลองฟังดูครับ
พอเดือนพฤศจิกาแล้วเนี่ยนะฮะ แหล่งท่องเที่ยวจะพร้อมนะครับคลื่นลมสงบ นะฮะโดยเฉพาะท่องเที่ยวทางทะเลหรือบนบกก็แล้วแต่ ว่าทำก็แล้วแต่ นะครับเราความเป็นเจ้าบ้านนะครับเราพร้อมที่จะรับ นักท่องเที่ยวอากาศนี่ฝนไม่มี ท้องฟ้าแจ่มใสความพร้อมของ ภูมิอากาศก็มีผลต่อการท่องเที่ยวเหมือนกันถ้าใครมาในช่วง
พี่น้อยไม่ชิมจะรู้ได้ไงต้องชิมไปด้วยจะได้บอกรสชาติได้ว่า
วันที่ 1ถึง 3พฤศจิกาเนี่ย จะเห็นภาพ ของกระบี่ทั้งปีเลย
ข้าวเหนียวที่เขาหลบนะหลบกับมะพร้าวกล่องหรือ
ทั้งในเชิงของธรรมชาติทั้งในเชิงของ
มะพร้าวเป็นลูก
วัฒนธรรม อาจจะมีให้ ผู้มาเยือนเนี่ยให้นักท่องเที่ยวได้เห็นความหลากหลายเห็นความพร้อม ของกระบี่ในความเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ
มาสวยจริงๆค่ะเมื่อกี้ยังเห็นฟ้าใสๆอยู่เลย
ครับ
เป็นการแถลงข่าวช่วงเย็นๆค่ำๆค่ะ
พลบค่ำท่านผู้ว่าก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเรานอกเหนือจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ออกมาย้ำออกมา confirm ว่าปีนี้เนี่ยกระบี่จะเต็มไปด้วยความคึกคักแล้วเนี่ยยังมีคุณ นพดลครับภาคพรตผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกว่าปีนี้เนี่ยท่องเที่ยวในเรื่องของเจ้าบ้านเจ้าภาพเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะการผนึกกำลังกับจังหวัดกระบี่ในการขับเคลื่อนกิจกรรมดีๆเนี่ยเรามีเสียงสัมภาษณ์ด้วยครับคุณผู้ชมฮะไปลองฟังเสียงสัมภาษณ์คุณนพดลภาคพรตผู้อำนวยการการท่องเที่ยวฝ่ายกิจกรรมของททท.กันหน่อยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เรา PR เต็มที่นะครับเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยรวมด้วยนะครับมาร่วมเที่ยวงานกระบี่เบิกฟ้าอันดามันเพราะว่า งานนี้เป็นงานที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ หลายท่านอาจจะยังรู้จักกระบี่ไม่หมดนะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับอยากเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมสัมผัสมาร่วมอิ่มเอมความสุขมาดูสวรรค์บนดินเป็นอย่างไรนะครับแล้วทุกท่านจะหลงรักกระบี่ในงานเบิกฟ้าอันดามันวันที่1ถึงวันที่3พฤศจิกายนนี้นะครับ ทุกคนชาวกระบี่รอทุกคนมาเที่ยวกระบี่นะครับขอบคุณครับ
นี่ถือเป็นคำเชิญใช่ไหมคะ
ทุกคนรอชาวกระบี่รอทุกคนมาเที่ยวคุณเก๋
ถือเป็นคำเชิญคุณผู้ชมทุกท่านละกันค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกันต่อกับคุณวิยดาศรีรางกูลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดกระบี่ค่ะก็บอกว่าปีนี้เนี่ยจังหวัดกระบี่เขามีการจัด เขาเรียกว่าเป็นธีมของงานแต่ละช่วงแต่ละช่วงออกมาเป็น10ธีมด้วยกัน
ครับ เขามีกิจกรรมเป็น 10 กลุ่ม
ค่ะ
10 ธีมเอาแค่เป็นออเดิร์ฟก็แล้วกันคุณผู้ชมอย่างเช่นกระบี่เมืองแห่งสุขภาพมีกิจกรรมรักอ่าวลึกลานตาลันตาเมืองศิลปินเมืองแห่งวิถีวัฒนธรรม
ค่ะ
เมืองแห่งสวรรค์การท่องเที่ยวนี่คือ น้ำจิ้มเป็นยิบย่อยครับคุณเก๋แต่จริงๆถ้า10ธีมที่คุณเก๋ว่าเนี่ย
โอ้ทั้งปีเลยนะ
ต้องไปที่โน่นเลย
ใช่ค่ะมีเสียงของคุณวิยดาศรีรางกูลผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานจังหวัดกระบี่ค่ะที่ออกมาเชื้อเชิญคุณผู้ชมทุกท่านค่ะให้ไปชมความสวยงามของจังหวัดกระบี่แล้วก็ไปดูกันค่ะว่ากิจกรรมที่บอกว่ามี10ธีม10งานนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ไปลองฟังดูครับ
นักท่องเที่ยวเยอะขึ้นทุกปีนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง 18%แต่ว่าที่น่าภูมิใจมากกว่านั้นคือตัวรายได้เพิ่มถึง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ positioning ของจังหวัดกระบี่เรามองว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวคุณภาพระดับนานาชาตินะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนคือเราพยายามส่งเสริมกิจกรรมที่สร้างรายได้ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่เน้นในเรื่องของคุณภาพและมาตรฐานนะคะ เพื่อที่จะคงไอ้ความคอนเซปต์ของจังหวัดกระบี่ไว้ว่าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้น
เดินอยู่บริเวณนี้นะครับก็เรียนเชิญมารับประทานอาหาร
การเข้าถึงเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ
ที่ทาง
เดี๋ยวนี้แทบจะเที่ยวได้ตลอดทั้งปีจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวที่กระบี่กันนะคะ
คณะกรรมการจัดแถลงข่าว
เพราะฉะนั้นโดยการเราจำลองเอากิจกรรมที่เราจะมีตลอดทั้งปีที่จะมาถึงเนี่ยเอามาไว้ในงานเบิกฟ้าอันดามันนะคะ เพราะฉะนั้นในงานนี้เนี่ยถ้าหากว่านักท่องเที่ยวอยากจะมาเที่ยว อยากจะมาเห็นว่าในปีที่จะถึงเนี่ย จังหวัดกระบี่จะมีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้าง มาเที่ยวงานนี้ได้เลยนะคะ จะพบหมดทุกอย่างเลยวิถีชีวิตของแต่ละอำเภอ ซึ่งจะนำเสนอไฮไลท์ของแต่ละพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีชีวิตการแสดงทางวัฒนธรรมตลอดจนเรื่องของอาหารการกิน ในเรื่องของการให้บริการโรงแรมที่พักหรู ตั้งแต่ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาว เรามีหมดเลยนะคะ ทุกอย่างนำมาโชว์ไว้ในงาน นักเที่ยวสามารถมาดูได้แล้วก็จะได้รู้ว่าในปีที่จะถึงเนี่ยสามารถที่จะเลือกมาเที่ยวช่วงไหนก็ได้ที่เราพร้อมค่ะ
ตกลงกระบี่เที่ยวได้ทั้งปีจริงๆ
ช่วงนี้คือเป็นช่วงทองของเขาแต่จริงๆไปได้ทั้งปีนะ
ถูกต้องค่ะอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะเลือกว่าถ้าเที่ยวทางบกก็เที่ยวได้ตลอดทั้งปีแล้วค่ะแต่ถ้าลงทางทะเลเนี่ยก็เน้นช่วงปลายปีช่วง
อืม อ่า
high season
ช่วง high season ของเขาอ่ะ
ค่ะและทั้งหมดนี้คือ What's New ประจำวันนี้นะคะกลับมาพบกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ